ในโลกของแอลกอฮอล์ วิสกี้จัดเป็นเครื่องดื่มที่มี character ชัดเจน เพราะมีกลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ กว่าครึ่งทศวรรษที่ผ่านมา ตลาดวิสกี้แบบซิงเกิลมอลต์ในประเทศไทยเติบโตขึ้นมากนะคะ และมีหลากหลายแบรนด์เข้ามาใหม่ เพื่อมอบประสบการณ์รสสัมผัสที่แตกต่างกันออกไปแก่เหล่าคนรักวิสกี้นะคะ อย่างไรก็ตาม เบื้องหลังของเหลวสีอำพันในขวดบรรจุหรูหรา ก็มีเรื่องราวชวนน่าค้นหามากทีเดียวเลยล่ะค่ะ วันนี้ AL Society จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับซิงเกิลมอลต์ที่สายเพียวห้ามพลาดกันเลยนะคะ ซิงเกิลมอลต์ถือเป็นเครื่องดื่มที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานค่ะ แต่น้อยคนนักที่จะรู้จักและเข้าใจว่าซิงเกิลมอลต์คืออะไร มีจุดเด่นอย่างไร และยังไม่รู้วิธีการดื่มที่ถูกต้องอีกด้วย ก่อนอื่นก็ต้องทำความเข้าใจกับคำว่าซิงเกิลมอลต์ซะก่อนนะคะ โดยซิงเกิลมอลต์นั้นมีทำกันทั่วโลก แต่ที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดก็คือสกอตแลนด์ ณ ที่นี้เราจะหมายถึงซิงเกิลมอลต์สกอตวิสกี้ที่ได้รับความนิยมทั่วโลก และมีข้อบังคับคือ หนึ่ง ต้องเป็นวิสกี้ที่หมักและกลั่นจากมอลต์ของข้าวบาเล่ หรือการเพาะข้าวบาเล่ให้งอกเป็นมอลต์ล้วนๆ ไม่มีข้าวอื่นมาผสมเด็ดขาดค่ะ สอง ต้องกลั่นจากโรงกลั่นเดียวเท่านั้น ห้ามนำของโรงกลั่นอื่นมาผสมเด็ดขาด และกลั่นแบบสองครั้ง หรือแบบกลั่นทับ อันเป็นวิธีกลั่นที่จะสงวนกลิ่นและรสของข้าวมอลต์เอาไว้ได้ดีที่สุด ก่อนบรรจุขวดสามารถแต่งสีด้วยคาราเมลได้ค่ะ สาม ต้องบ่มในถังไม้โอ๊กอย่างน้อยๆเลยคือ สาม ปี แต่ส่วนใหญ่บ่มนานกว่านี้นะคะ และถังโอ๊กนั้นต้องมีความจุเกิน เจ็ดร้อย ลิตร หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยู เอส แกลลอนนะคะ และแน่นอนค่ะ จุดเด่นของสิ่งที่เรียกว่าซิงเกิลมอลต์นั้น ก็คือคุณจะได้รสชาติที่มาจากเขตของการผลิตนั้นๆอย่างชัดเจน ที่เหมือนกับไวน์ กาแฟ หรือช็อกโกแลตนั่นแหละค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือกลิ่นและรสชาติค่ะ โดยแต่ละเขตหรือภูมิภาค จะมีรสชาติ คุณลักษณะ และสไตล์ต่างกัน โดยผู้คนส่วนใหญ่จะรู้จักซิงเกิลมอลต์ในแบรนด์ที่มาจากสกอตแลนด์ค่ะ เนื่องจากเป็นประเทศที่ได้รับการยอมรับในอุตสาหกรรม การผลิตซิงเกิลมอลต์ระดับสากลนั่นเอง เสน่ห์ดั้งเดิมของซิงเกิลมอลต์คือ เขตที่มาของการทำซิงเกิลมอลต์ในสกอตแลนด์ เพราะแต่ละเขตจะมีกลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว แถมยังมีกฎหมายคุ้มครอง และปกป้องการผลิตวิสกี้อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ โดยแบ่งได้เป็น ห้า เขตคือ หนึ่ง Highland เขตยอดฮิตของวิสกี้จากสกอตแลนด์ ที่โปรไฟล์นั้นเต็มไปด้วยกลิ่นดอกไม้และโอ๊ก เป็นซิงเกิลมอลต์วิสกี้ที่ดื่มง่าย ดื่มสบาย และ relax มากๆเลยล่ะค่ะ สอง Speyside ถัดมาด้านตะวันออกของเขตไฮแลนด์ เคียงข้างด้วยแม่น้ำสเป เป็นซิงเกิลมอลต์วิสกี้ที่ทำให้คุณได้รับรสสัมผัสของผลไม้ แอปเปิลเขียว ติดวานิลาเล็กน้อย ที่เป็นเสน่ห์มากๆเลยล่ะค่ะ สาม Lowland เป็นเขตที่มีโรงกลั่นวิสกี้อยู่เหลือเพียงสองแห่งเท่านั้น เป็นซิงเกิลมอลต์วิสกี้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นของหญ้าเขียว cinnamon และ honeysuckle ค่ะ สี่ ไอลา ดินแดนเกาะเล็กๆ ตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของสกอตแลนด์ ที่เต็มไปด้วยลมจากทะเล และกลิ่นไอเกลือ เขตที่ลมทะเลแรง เราจะได้รสชาติซิงเกิลมอลต์วิสกี้ที่มีกลิ่นของเกลือ และควันที่ฟุ้งอยู่เต็มจมูก และกระพุ้งแก้มเลยล่ะค่ะ ห้า Campbeltown เมื่อก่อนมีโรงกลั่นถึง สามสิบสี่ โรงเลยนะคะ แต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สาม โรงเท่านั้น โดยที่คุณจะได้รับกลิ่นซิงเกิลมอลต์วิสกี้จากผลไม้แห้ง วานิลา และอโรมาค่ะ การดื่มซิงเกิลมอลต์ให้ได้อรรถรสอย่างแท้จริงนั้น กูรูแนะว่าควรดื่มแบบเพียวๆค่ะ หรือใส่น้ำแข็งเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ควรเติมมิกเซอร์ใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นน้ำเปล่าเพียงเล็กน้อย ถ้าได้น้ำแร่เนี่ยจะดีมากค่ะ ที่สำคัญการใส่สปาร์คกิ้งโซดาและโคคาโคล่าลงไป จะเป็นการทำลายรสชาติซิงเกิลมอลต์จนหมดสิ้นไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามทำเด็ดขาดนะคะ เอาละค่ะ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ และ อี พี หน้า AL Society จะมาบอกเกร็ดความรู้อะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ